พนัน
Okay.
สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมากินแหนมเนืองนะครับ ผมก็ได้ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหน ก็พักไว้สักพักครับ
Okay.
ผมก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสำเร็จเลยนะครับนี่ แต่ต้องเอามาผสมกันครับ เห็นพริกไม่ได้เลย น้ำลายไหล <laughs> ใส่รวมกันเลยครับ จะใส่น้ำปลาลงไปนิดหนึ่งครับ อร่อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ทำท่าว่าจะตกอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้จะถ่ายเสร็จก่อนไหม <laughs> ไม่ใช่ต้องวิ่งกระเจิงบ่นี่ พนัน พนัน <laughs> เช่นเคยครับ ตัวป่วน ตามด้วยมะม่วงครับ เทรวมกันเลยเนาะ <laughs> ต่อไปก็จะมาหั่นแหนมเนืองครับ
เออ นี่คือเตร
มัวแม่
คือเตรก็ได้เรา
เตรียมเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับนี่
ด้วยด้วย
แม่มา แม่ต้องอยู่ฝั่งนี้แม่ถนัดซ้าย ก็มาเริ่มกินกันเลยครับทุกคน
Okay.
ใส่ยังไง ว่าลูกหายไปไหน
แล้วก็ใส่เนื้อแหนมเนืองที่หั่นเมื่อกี้ครับ ตามด้วยน้ำพริกครับนี่ แค่เห็นน้ำพริกก็น้ำลายไหลแล้ว เอาคำใหญ่ๆเลยครับ
ทับคำใหญ่ก็ได้แล้ว
อร่อยมากครับทุกคน แม่มาจากไหนเนี่ย
บ้านป้า
เมื่อกี้โอไปเรียกหาแม่ก็ไม่เจอ จะชวนแม่กินด้วย ก็เลยมาทำกินคนเดียวไม่เห็นแม่ ต้องใช้เวลาจัดหน่อยนะครับ <laughs> มันยุ่งยากครับกินแบบนี้
ผักชีฮะ
แล้วแต่ นี่ครับทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เอาคำใหญ่ๆเลยเนาะ
ลืมใส่กระเทียม
แซ่บมากครับทุกคน
ทำไมเขาไม่เรียกห้องล่ะ
นี่ครับแป้งของมันก็จะอ่อนๆหน่อยนะครับหลังจากที่แช่น้ำแล้ว <laughs> ทำไมทุลักทุเลแต่ นี่ครับ
ก็อันนี้ก็เลย กว่า
ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะครับ
แหนมเนืองของอะไรของยวน
ไม่รู้ครับ
ของ
แซ่บมากๆครับท่านผู้ชม
มันโต คนผัก
เด็ดให้หน่อย
โอ้มันได้เอาปลูกไว้เอง
อร่อยมากครับนานๆได้กินทีนะ
ของกินนะ กินยังไงได้เนี่ย
<laughs> ขอกินแบบง่ายๆเลยครับ กินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ
Okay.
อะไร ผัก ไม่บนก็ได้ น้ำจิ้มมัน ในถุงเขียวบ่ เขาเรียกอะไรแหนมเนืองบ่
แหนมเนือง
กินก็อร่อยเหมือนกันนะ
กินแหนมเนืองนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ มัน ทุลักทุเลหน่อย <laughs> ถูกใจแม่เลยเนาะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามด้วยนะคะ